ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมนะครับ MG วันนี้อยู่กับ EP สุดท้ายนะครับของนักฆ่านะครับทุกคน EP นี้ก็พวกเรานะครับผมก็ได้ขอให้โลนซ่านะครับมาช่วยเทมป้านะครับผมจากชายชุดดำเป็นยังไงต่อไปจะดูเดือดและมันแค่ไหนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับทุกคนว่าจะมันและดูเดือดแค่ไหน EP นี้ EP สุดท้ายส่วนใครที่ดูจบแล้วนะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงกับนักฆ่าซีซั่นนี้นะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าดูแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าประทับใจตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคอมเมนต์กันมาเด้อเยอะๆเด้อ
ไปถ้าอยู่ข้างหน้าได้ปะตาม location นะ
เฮ้ยโอ้โหเฮีย
อันนี้เราจะมาเจรจาหรือว่าเราจะมา
เจรจาเจรจาก่อนเจรจาก่อนเจรจาก่อน
โอเค
พวกนี้เหรอพี่
ไม่แต่โลนซ่าอยู่นะมันไม่ชอบไปโลนซ่าไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เฮีย
แต่คำสั่งเลยคือคำว่าลืมเมีย
มึงเอา
ผู้หญิงอยู่นี่ก่อนผู้หญิงอยู่นี่ก่อนผู้หญิงในรถรอไป
เก็บให้
เฮ้ยมันแทงไอ้เทมอีกแล้วไอ้เฮีย
มันแทง
มันทำเพื่อนเราอีกแล้ว
ชอบว่ะเห็นภาพแล้วสะใจดีว่ะ
กูละชอบจริงๆเลย
ตกลงนี่คืนดีกันจริง
ฟังไปนะอย่าเพิ่งถืออาวุธ มันน่าจะโหดอยู่ไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดสำเร็จพี่จะมาเอาแก๊งอย่างที่พี่สัญญาไว้
ได้ครับพี่
กูเจรจาก่อนได้ไหม
ไอ้รอบนี้มันเอาสองตัวบาทมาด้วยเลย
เมื่อกี้มันก็เห็นแล้วนี่ว่าเล่นไปมันก็สูสีใช่ไหมล่ะมึงเป็นอะไรนะกูขอไถ่ตัวได้ไหมกูซื้อมันได้ไหมไอเดมป้าเนี่ย ซื้อชีวิตมันอ่ะ
รู้นิสัยมันดีแล้วเหรอที่จะซื้อมันไปอ่ะ
ก็ไม่ได้รู้อะไรแต่ตอนนี้มันเป็นเพื่อนกูดิ
เพื่อนกับมึงกี่ปีแล้วอ่ะ
ก็รู้จักมานานแล้วแหละ ประมาณปีหนึ่ง2 ปี
ปีเดียว2 ปี ห่างกับกูกี่เท่านะนับแป๊บนึง10 เท่าเลยว่ะมึงยังไม่รู้นิสัยที่แท้ทรูมันเลยมึงจะมาซื้อตัวมันมึงคิดได้ไงวะ
กูไม่ได้สนเรื่องมันนิสัยเป็นยังไงอ่ะตอนนี้มันเป็นเพื่อนกูแค่นั้นเอง
อดีตก็คืออดีต
คิดดียังอ่ะมาซื้อตัวมันอ่ะ
ก็ดีกว่ามันนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วมึงเอาใครมาเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยไอ้สองตัวบาทเนี่ย
มึงทำไมไม่รู้จักจริงเหรอวะ มึงบอกว่ามึงเป็นคนสั่งให้เทมป้าฆ่ามันไม่ใช่เหรอ
จำหน้ามันไม่ได้หน้ามันเหี้ยกว่าเดิมเยอะดิ
ไอ้โลนซ่าไอ้คนนี้แหละมึงไม่เชื่อก็ได้นะ
ไอ้โลนไอ้ซ่าเหรอเนี่ย
ที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะโลนซ่า
ไม่บอกชื่อ
ทำไมกูต้องบอกมึงวะชื่ออะไรอ่ะ มึงเป็นใครวะ
มึงอ่ะเป็นใคร
อยากรู้ไหมล่ะมึงอยากรู้
ไอ้โลนซ่าถ่ายว่าถ่าย
ว่ามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
น้ำหรือเปล่าวะ
เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
ตายดิเฮีย
ตายสัตว์
สวยน้องสวยสวยตีไปตีไป ตี ตีสวย สวยจัดสวยจัดสวยจัด
พี่นั่งทำอะไรเนี่ย
ให้พี่ดูต้นทาง
ยิงช่วยด้วยช่วยด้วย
สวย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  นี่ไง นั่งรอทำอย่างนี้
ไปไหนให้สัตว์ฮะ
นี่ไง
ไปไหน
หุ้ย นี่ไง
ตายหนึ่งโง่
เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวกักศพให้พี่เล่น
โดนสนับโดนสนับโดนสนับ เฮ้ยมึงเอาไอ้ม่วงก่อนไอ้ม่วงอาวุธมันแรง
รอมือซ้ายมือขวากูมึงมานี่ดิ มาจบได้เลย
ตาย
มึงรีบไปไม่งั้น
เนี่ยป้ารอดปะ
หัวกูรอบเนี่ย
เยี่ยมหนีเฉยเลยเฮียรอบเนี้ย
เหมือนมันเอาศพเพื่อนเราไปได้ปะ
ใช่เหรอ
เราเช็คเพื่อนก่อนเช็คเพื่อนไม่มี
มีปะ
ครบมันหนีมันหนี
ตีนอ่ะ
เมียพวกพี่
พวกมันอ่ะป้าไปแล้วบ้างวะ
มันก็จี้อยู่ตั้งนานอ่ะไม่ให้ไปไหนเลย
ทำไมมึง
กูอยากรู้จักปากมันเป็นลูกน้องมันจริงไหมเนี่ยเทมป้า
ต้องบอกว่าทำงานร่วมกันดีกว่า
ทำงานร่วมกัน
ก็คือมันเป็นองค์กรคนที่
ที่มึงเอามันไปไว้นู่นดิ
ฆ่าคนมันจะมีคนหนึ่งที่เป็น the boss แต่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหน
มึงหันหน้ามองหน้ามองตาน้องกูได้ปะ
อันนี้ มึงมาช่วยกูเหรอร้อน
ใช่ครับ ผมไม่ช่วย พี่
เพราะอะไรอ่ะ
จริงกูไม่ได้อยากช่วยมึงหรอก
กูจะบอกความจริงให้นะโรน
ครับ
ที่กูทำกับมึงอ่ะทั้งหมดอ่ะที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่กูจะจบโลมึง2 ครั้งอ่ะแต่กูทำไม่ได้ ก็สุดฝีมือกูแล้วแหละ กูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมึงถึงไม่ตายกูถามมึงจริงๆนะ มึงสปีชีส์เอเลี่ยนอะไรวะฆ่ายากฆ่าเย็นเหลือเกิน ทั้งหมดนั้นอ่ะมันไม่สำคัญมันผ่านมาแล้วคือที่กูจะบอกก็คือไอ้พวกนั้นอ่ะมันอ่ะเป็นคนที่บอกให้กูมาฆ่ามึง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้กูก็ทำตามคำสั่ง มันจะมี the boss คนหนึ่ง มันจะมี the boss คนหนึ่งที่ พวกมันจะเรียกว่าผู้เฒ่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหนนะ ถ้ากูไม่ทำ มันก็จะฆ่าครอบครัวของกูทั้งหมด มันเสนอข้อเสนอนี้ ว่าถ้ากูทำฆ่ามึงสำเร็จ จะยอมให้กูวางมือจาก การเป็นนักฆ่า ปล่อยกูเป็นอิสระ แต่ถ้ากูทำไม่ได้ เนี่ยก็อย่างวันเนี้ย มันก็จะฆ่ากูแทน มึงไม่เข้าใจเหรอล้นที่กูทำอ่ะ
งั้นสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด คุณถูกชักใยอยู่เบื้องหลังเหรอ
ใช่
คุณมาเหรอ
ใช่กูทำเพื่อครอบครัวกูกูทำเพื่อตัวกูกูอยากวางมือการเป็นนักฆ่าเนี่ย กูไม่เอาแล้ว
แล้วทำไมมึงต้องแกล้งความจำเสื่อมด้วย มึงพยายามหลบมันใช่ไหม หรือยังไง
ตอนแรกกูก็ความจำเสื่อมจริงๆนี่แหละ แต่ความจำกูเริ่มกลับมา ด้วยระยะเวลาที่ผ่านกูก็เริ่มจำได้ทีละนิดทีละหน่อยจนวันนี้พวกมัน ป้อนข้อมูลเล่าเหตุการณ์ ที่จี้ใจกูจนกูจำได้เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาตอนเนี้ยกูจำได้หมดแล้ว
ผมไม่รู้จะพูดไงวะ
แล้วมันก็เป็นคนเดิน
กูเนี่ยบอกมึงหมดแล้วไงเนี่ยน้อง
เฮียไม่มีใครไม่รักครอบครัวตัวเองหรอกเว้ย
มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าคนที่อยากจะฆ่ามึงจริงๆอ่ะคือใคร
แสดงว่าตั้งแต่ที่ผมเข้าเมืองลาดมา คุณก็หมายหัวผมไว้อยู่แล้วใช่ไหม ตั้งแต่ที่อยู่ดีๆมีเรื่องกันจากเรื่องเล็ก
ตามคำสั่งครับตามคำสั่งผมบอกแล้วไงว่าผมอยากจะวางมือและมันเป็นภารกิจสุดท้าย ที่มันจะให้ผมทำจะให้ผมวางมือ
กูแทบเป็นลม
ถ้าทำไม่ได้มันก็ฆ่าครอบครัวผมและผม และคนใกล้ตัวทั้งหมด
ๆมันชื่ออะไรครับกูเท่าอะไรนั้นใช่ไหม
ไม่รู้ครับเขาเรียกกันอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนไหน
พี่ถามชื่อมันก็ไม่ยอมบอก
มีใหญ่แล้วก็ยังมีใหญ่กว่าอีก แต่ก็ไม่รู้ชื่อ รู้แค่ว่าผู้เฒ่า
แล้วทุกอย่างที่มึงทำมาก็ไอ้นี่นะที่เป็นคนสั่งมึงทำใช่ไหม
ใช่
เรื่องลุงคอนดอยก็ด้วยใช่ไหม
ใช่ กูไม่ฆ่าคนซีซัวหรอก
แสดงว่ามึงไม่ได้ผิดเว้ยเทมบ้าใช่ไหม
แล้วถ้าเกิด
ใช่
มึงไม่ทำอ่ะลูกเมียมึงยัง ตายใช่ไหม
มันก็จะฆ่าครอบครัวกูทั้งหมดไง คือตอนแรกกูก็จะไปขอวางมือนี่แหละแต่มันไม่ยอม มันเลยเสนอว่า ฆ่าไอ้สองตัวเนี่ย ให้ได้
ประวัติเองก็รู้นี่เองประวัติเอง มาจากไหน
เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
คือมึงไปฆ่าใครไว้บ้างล่ะซ่า
โอเคซ่ากูพอรู้เรื่องแล้ว
ข่มขืนลูกสาวเขามาหรือเปล่า ลูกสาวท่านผู้เฒ่าอ่ะของแก๊งสูทดำเมื่อกี้อาจจะไปจิ้มโดนหนึ่งคนหนึ่งคนหรือเปล่าที่เป็นคนในแก๊งนั้นอ่ะ
ลูกคนใหญ่คนโตอ่ะ
ไม่ได้ตามเก็บตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนเนี้ยคือความในใจของผมเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกผิดนะเว้ยพี่เพราะว่าผมก็ เอาตรงๆอ่ะคือผมแค้นมันแบบแค้นจัดอ่ะแต่ผมไม่รู้เว้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันทำเพื่อลูกเมียมันทำเพื่อครอบครัว ครอบครัวคือที่สุด แล้วผมแบบพยายามฆ่ามัน ทั้งที่มันอ่ะพยายามปกป้องครอบครัวไว้พี่
อืม
แต่ถึงมันจะเคยทำผมไว้เว้ยแต่ว่าผมอ่ะไม่เคยมันอ่ะก็ไม่เคยทำให้ใครตายเว้ยพี่
ก็ใช่
ผมเลยรู้สึกผิดครับ ไอ้จอร์ดด้วยที่ผมฆ่ามัน
อืมงั้นเอางี้แล้วกัน เองก็ช่วยมันได้อ่ะเดี๋ยวพี่ทำตามที่พี่เคยบอกเองไว้แล้วกัน โอเคไหม
คืออะไรเอาออกเหรอ
อืม พี่ก็จะเอาเทมป้าออกแก๊ง
กูว่าไม่ต้องเอาออกก็ได้นะเพื่อน
ถือว่าเป็นคำพูดลูกผู้ชาย
เดี๋ยวนะไอ แป๊บหนึ่งพี่ผม ขอเวลาพิจารณาได้ไหม ผมขอคิด5 วินาทีไม่เป็นไรพี่ ผมมองว่าถ้ามันอยู่ EXODUS อะ อย่างน้อยก็มีคนคอยช่วยเหลือปกป้องมันเว้ยไม่ต้องเอามันออกแล้วพี่ถือว่าคำสัญญา ที่พี่ให้กับผมไว้ว่าจะเอามันออกแก๊งเนี่ยพี่ลืมไปเลย
อันนี้หมายความว่า โล้นกับซ่าเนี่ยคือจะให้อภัย กูใช่ไหม
ใช่กูจะให้อภัยมึงเพราะกูเพิ่งรู้ความจริงเว้ยกูก็เสียใจแหละ ที่แม่งลงมือทำแบบนั้นอะ
อันนี้พูดจริงใช่ไหมออกมาจากใจจริงๆใช่ไหม
น่าจะใช่แหละแทมป้า มึงไม่เคยพูดอย่างเงี้ยกับใครนะ น้องกูอะ
ปกติมันไม่พูดอย่างนี้แล้วเนี่ย
มึงก็ด้วยเหมือนกันกูอยากให้มึงอันนี้น้องกูด้วยเพราะมึงก็เคยทำมามึงยอมได้ไหมรอบเนี้ย
ก็ที่ผ่านมา กูขอโทษ และ ให้อภัยมึงที่มึงทำกับกู
เหมือนกันครับ ที่ผ่านมาผมก็ขอโทษด้วยที่ เคยคิดจะทำร้ายครอบครัวทำร้ายคุณครับคุณเทมป้าที่ผ่านมาทั้งหมดผมขอโทษครับ
เฮ้ยเชี่ย
ยินดีครับยินดี งั้นเดี๋ยวเรามา ร่วมมือกัน จัดการไอ้พวกชุดดำ องค์กร นักฆ่าชุดดำพวกนั้น ให้หมดกัน
ถูกมันต้องอย่างนี้ไหมมันจะมีคนอีกเยอะอะไอ้เหี้ยที่กูว่าน่าจะโดนมันอยู่อย่างเงี้ยเป็นอย่างพวกเราเนี่ยว่าเรามาจบเรื่องนี้ดีกว่าครั้งต่อไปอ่ะ
ได้ครับแล้วก็
เพราะไม่อยากให้คนอื่นมาเสียอย่างนี้อีก
คุณเทมป้าครับถ้ามีเรื่องอะไรก็มาบอกผมแล้วกันให้ช่วยเหลืออะไรบอก อยู่กับ EXODUS ผมว่ามองว่า EXODUS อะเก่งอยู่แล้วเว้ยปกป้องคุณได้ ถ้ามีอะไรไม่ไหวจริงๆพี่จีมาบอกผมได้ผมคอยช่วยเองครับพี่
แค่ผมก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับน้อง
เอาหน่อยเว้ย จับไม้จับมือกันหน่อยก็ได้นะ
เออ
เป็นภาพที่ผม
ได้ครับ
ไอ้โรนซ่า
ต้องการจริงๆว่ะคุณ MG วันเนี้ย
ใช่
เรามีเรื่องที่ใหญ่กว่ารอเราอยู่
น้ำตาจะไหลว่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมันเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
ขอโทษนะครับเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณมากที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรกับพวกผมแบบถึงขั้นสูญเสียครับ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เห็นภาพนี้
ครับ ขอโทษเหมือนกันครับ
วันนี้นะเว้ยพี่บอกให้พี่ไม่เคยเห็นในเทมป้าคุกเข่าเลยด้วย
อะไรอ่ะ
จนมาวันเนี้ยที่มันคุกเข่าต่อหน้าไอ้พวกนั้นอะ
เออ
พี่ยังงงเลย
อืม
ทุกคนในแก๊งไม่งงหมดเลย
คุณเอ็มจีบอกเลย
ผมก็เห็นที่ข้างบนนั้นอ่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นยังไงมันต้องแบบเป็นคนควบคุมอะไรสักอย่างอะ ไม่เคยเห็นในเทมป้าคุกเข่าปะล่ะ
ไม่เคยพี่
ถึงแม้มันจะตายอ่ะ
ผมยังไงมันก็ไม่ทำคุกเข่าใส่ผมเว้ย
ใช่แต่วันนี้พี่ได้เห็นไงโอเค พี่ว่านะพี่ว่าก็ ภาพนี้มันอยากให้เกิดขึ้นตั้งนานละแต่มันเป็นไปไม่ได้ทันที ดีละวันเนี้ยภาพเนี้ย พี่อยากเก็บมันไว้ว่ะสวยพี่ว่ากูไปฉลองดีกว่าไหม
ครับพี่ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูป รูปหนึ่งได้ไหม
ใครเลี้ยง
เออ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เว้ยเนี่ยเห็นปะก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้เห็นไหมคุยกันดีๆก็เนี่ย
เออเฮีย แหมกูบอกแล้วตั้งแต่แรกก็ได้แล้วก็ตั้งแต่แรกอ่ะ
หลังจากนี้ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน
เออ
มายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจ้าทำอะไรอ่ะ
เอา
เฮีย
แปรงสีฟันไหม
กำลังดีใจ
ภาพนี้มันสมัยก่อนเลยนี่หว่าตอนเป็นตำรวจ
ตบมือตบมือแปะแปะแปะ
ตอนไอ้เทมป้า
แปะแปะน้ำแดง
อ๋อก็แตก
เป็นตำรวจเลยนี่หว่า
แปะ
ภาพเฮียจัด
ทีนี้ไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่ามันรู้พวกเราหมดละ กูว่ามันต้องยังไงมันต้องมาแก้แค้นแน่นอน
คุณฮีโร่
หืม
อย่างนี้เราก็ไม่โดนตัดหำแล้ว
ถูกต้องหำไม่หาย
ไม่โดนแล้ว เย้
ว้าว
แล้วผมก็ไม่ต้อง เป็นตราบาปติดตัวผมไปตลอดชีวิตถูกต้อง
เออ
สวย เฮ้ยไอ้แทมบ้ากะไอ้ล้นกอดกันทีนี่น้อง
กอดใครครับพี่
แทมป้าไง
กอดดิ กอดสามเลยได้ไหม
เฮ้ยกอดสามเลย
ออยซ่าด้วยนะ
เออ
ควง
หน้าหลัง
สามเลยเหรอ
หน้าหลังเลย
เป็นภาพที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮีย
เฮ้ยพอมันดีกันมันก็น่ารักเหมือนกันนี่ว่านี่
เออก็บอกอยู่
พี่ร้อนจะมั่วด้วย
ซ่ามันเด้าขาทำไมวะ
โอเคนั่นแหละเว้ยตามนั้นเว้ย อยากเห็นมาตั้งนานละ เราสู้ด้วยกันดีกว่า
ดีใจดีใจดีใจเว้ยที่แบบดีกันได้เข้าใจกันได้เว้ยดีใจ
โอ้พี่ก็คิดหนักอะไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ย สุดท้ายก็ได้รู้มา
ตามไปหาฉลองกันไหมอะหาฉลองปะ
เออไปดิไปไปดิไป
ได้ครับ
หาฉลองดีกว่าไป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 เออแทมป้าในเลดไวอะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหายตัวไปแล้วอ่ะ
ชิมหายละไอ้เหี้ย
หายไปเลย
จับ 100%
ในวอลก็ไม่มีเหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งฉลอง
โทรหาได้ไหมโทรหาได้ไหมโทรถามดิ
ลองโทรหาไหม
เออโทรหากันดีกว่า ไม่อยู่จริงด้วยว่ะ
แต่ฉลองรอบนี้ไม่เอาเข้าผับนะพี่
ไม่มี
รู้นะ
บ้านปู
รู้อยู่ซ่า
ใช่
ไอ้เหี้ยจิมมี่นี่มัน
เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีเกี่ยว
กูจะเอามึงทิ้งไว้นี่นะ
เห็นส่งข้อความมาว่าปลอดภัยดีหมอช่วยเอาไว้ได้อยู่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ
ป้าอยู่เกาะเลยอ่ะมีเรื่องนิดหน่อย
ไป airdrop เหรอ
ไม่ airdrop ประชาชน
มีด็อกเตอร์เวก้าพังโอ้โห
ไปมาแล้วไปมาแล้วว่าไง
มีเรื่องนิดหน่อยเรื่องอะไรอ่ะหนูไปเสิร์ฟด้วยดิ
จบแล้วมันจบวันนี้แล้ว
อยากเสิร์ฟบ้างไม่ได้เหรอ
มันจบแล้ว
อ้าวแล้วไม่กลับมาล่ะ
เนี่ยป้ากำลังจะกลับอยู่เนี่ยป้าอยู่เกาะ เออหนูอยู่ไหนอะ
อยู่แลนด์
ผมว่าถ้าเราจะฉลองกัน
ไปทำอะไรกัน ไปปาร์ตี้ไหมปาร์ตี้อะ
นี่อะไรอ่ะ
ปาร์ตี้ริมหาดเลย
มีสักแดงอะตอนนี้
ฉลองกันเสร็จเราก็ต้องเจองานที่ใหญ่
จะไปด้วย
โอเคเดี๋ยวป้าส่งโลให้รอถึงกัน
ไม่ชอบ
ผมได้ข่าวว่าพี่เหลือเมียคนไม่เหลือเมียเนี่ยจริงไหมพี่
เหลือเมียคนเดียว
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวไปคุยตรงฉลองก็ได้ไปงั้นอ่ะ
เออ
ไป
วันพีชไม่มีอยู่จริงอ่ะ
นี่เออคุณ MG ผมซึ้งน้ำตาจะไหลว่ะจอดมันกอดกันอ่ะ
ผมซึ้งน้ำจะไหลเลยพี่
ไม่คิดว่าภาพนี้มันจะเกิดขึ้น
เป็นครึ่งปีอ่ะตีกันเป็นครึ่งปีอ่ะ
เออ อย่างยาวนานอ่ะ นี่ผมก็เพิ่งมารู้จักปากเทมป้าใช่ไหมผมอึ้งเลยอ่ะ แม่ง
ผมก็บอกแล้วผมสงสัยมาตั้งนานละ ทำไมมันถึงทำขนาดนี้ได้ปะ
แต่สิ่งที่ไอเทมป้ามันพูดนี่ ฝั่งนู้นมันเป็นอย่างที่ไอเทมป้าพูดจริงๆนี่เราเจองานใหญ่อยู่นะเนี่ย
แล้วคุณทอยกลัวอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้กลัวแต่ว่า มันเป็นงานที่ใหญ่อะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่น่าจะมีเยอะ น่าจะรวยมาก
นั่นแหละไม่เป็นไรทอย ไม่โดนตัดหำมือนี่ก็โดนตัดหำมือหน้าแหละ
ไม่ต้องกลัวเพื่อน
เออ
เราอยู่ด้วยกันแล้วตอนเนี้ย
มันจะเป็นศึกระหว่างมาเฟียกับมาเฟีย
ยังมีล้นไส้
ว่า มันน่าเจ้าพ่อแล้วนะผมดูทรงละ
ไม่ต้องห่วง
เออมันจะเป็นเจ้าพ่อมันใหญ่กว่าเราอีก
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่มาเฟียแล้วนะผมว่าไม่น่าใช่รุ่นแบบ
แล้วคุณ MG คิดว่ามันเป็นผู้เฒ่าไหมไอคนนั้นอ่ะหรือไม่ใช่หรือมีใหญ่กว่านั้น
ไอ้เหี้ยนั่นนะ
เออไอเหี้ยที่พูดอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะมีพ่อมันว่ะไอ้เหี้ยนั่นน่าจะลูกว่ะ ไม่รู้นะไม่งั้นก็น้องอ่ะสักอย่างอ่ะถ้าเกิดมันพูดว่า
ไอ้ผู้เฒ่าไอ้ผู้เฒ่าแต่ในนั้นมันไม่มีผู้เฒ่านะ
มันมีแค่ไอ้เหี้ยนั่นที่เนี่ยครับเนี่ยที่ผมมาตอนแรกก็ไอ้เหี้ยเนี่ยโทนี่โร่อะ
เออ
เออใช่
เขาพูดมันตอนที่มันตีกับเราสั่งน้องมันตีเรามันไม่ตีเลยนะมันนั่งแบบ นั่งอยู่ข้างบนน่ะคือมัน จิตวิสัยแบบลูกคุณหนูจัดอ่ะ คือมันกูไม่แตะอะไรเงี้ย กูไม่แตะ กูไม่ต้องแตะ
ไม่อยากมือเปื้อนเลือด ที่มันบอกอ่ะ
กูไม่ต้องทำเองอ่ะและเรื่องราวของนักฆ่า SS2 ก็ได้จบลงแล้วนะครับทุกคนก็จบแบบ happy ending นะครับเทมป้าก็ได้คืนดีนะครับกับโลนซ่าพวกแก๊ง EXD แล้วก็พวกพี่ด้วย แล้วหลังจากนี้นะครับทุกคนจะเจอกับอะไรจะเจอกับสิ่งที่มันโหดร้ายหรือว่าจะเป็นฆ่าหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทุกคนพวกพี่ก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะฝ่าฟันไปให้ได้ ขอถ้าเกิดนะครับทุกคนใครอยากเห็น EP 3 หรือว่าอยากให้ทำ EP 3 ไวๆนะครับทุกคนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับทุกคน คอมเมนต์เข้ามาเยอะเด้อใครที่ชอบนะครับขอกดไลค์แล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อคนใหม่ๆได้เข้ามาดู แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปพี่ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป SS2 นะครับก็ขอจบไป เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ SS หน้านะครับทุกคน S3 บ๊ายบายเจอกัน